นธุ์นะคะ ที่ร่วมกับสถาบันวิชาการหน่วยงานท้องถิ่นและเกษตรกร กับนักข่าวพลเมืองสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
ไม่ไม่ได้ต้นทุนบริษัทโดยตรง
สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัด และเกษตรกรในเขตเทศบาลตำบลห้วยโพธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เรียนรู้การป้องกันพร้อมให้คำปรึกษา และแนวทางการรักษาโรคลัมปีสกินที่ถูกวิธี เพื่อเป็นการป้องกันโรคในโคเนื้อของเกษตรกร
ทางกิจกรรมที่มหาลัยกาฬสินธุ์ลงมาช่วยเกษตรกรนะครับ ก็คือมาสืบค้นข้อมูลความลำบากของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ร่วมกับเทศบาล และเราก็จะมาให้คำปรึกษารวมไปถึงการให้ยาปฏิชีวนะในการรักษา รวมไปถึงลดค่าใช้จ่าย พยายามให้ความรู้ให้หลักการให้แนวคิด และก็ให้วิธีการใช้ยาให้ถูกต้องครับผม
สำหรับแนวทางการช่วยเหลือเนี่ยในส่วนของ สัตว์ป่วยนะครับทางอบทนะครับในพื้นที่แล้วก็ในส่วนของปศุสัตว์ จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็ได้ออกให้ทำการรักษาให้นะครับในส่วนของสัตว์ตายนะครับเกษตรกรก็ แจ้งนะครับผ่านทางผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็แจ้งไปที่ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์อำเภอก็จะทำเรื่องแจ้งไปที่สำนักงานไปที่จังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ ทางจังหวัดเนี่ยจะมีการประชุมให้ความช่วยเหลือสัปดาห์หน้านะครับที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ที่สัตว์ตายแล้วก็จะ ส่งรายละเอียดไปให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
นอกเหนือจากการลงพื้นที่มาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้ว ยังมีการบูรณาการเรียนการสอน โดยให้นักศึกษาร่วมเรียนรู้ลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่ เพื่อให้เกิดทักษะและต่อยอดความรู้ให้สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้
สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เป็นการบูรณาการการเรียนการสอนนะครับ การเรียนในห้องเรียนนะครับ ทุกวันนี้ก็ถือว่ายังไม่พอนะครับ ต้องมีการนำลูกๆนักศึกษานะครับ ลงภาคปฏิบัติ เพราะว่าจะเกิด skill นะครับ บัณฑิตที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติหรือ hands-on ที่เข้มแข็งนะครับ เพื่อจะไปรับใช้สังคมต่อไปครับ
นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ รายงาน